คลื่นสมอง สัญญาณลับของจิตใจ คลื่นสมอง สัญญาณลับของจิตใจ ทุกความคิดความรู้สึก และการกระทำของคุณเริ่มต้นจากที่เดียว สมองของคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าสมองไม่ได้เป็นเพียงก้อนเนื้อสีเทา มันเป็นเครื่องจักรไฟฟ้าที่สร้างคลื่นพลังงานตลอดเวลา คลื่นสมองคือสัญญาณไฟฟ้าที่เซลล์ประสาทสื่อสารกัน และแต่ละคลื่นก็มีหน้าที่เฉพาะตัว คลื่นเดลต้าเดลต้าคือคลื่นที่ช้าที่สุด มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึก และช่วยฟื้นฟูร่างกาย คลื่นธีตาเตเทอเชื่อมโยงกับความฝันจินตนาการ และภาวะสมาธิในระดับลึก คลื่นอัลฟาอัลฟาเป็นคลื่นที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนช่วงที่เรานั่งนิ่ง ๆ และปล่อยความคิดไหลไป คลื่นเบต้าเบเทอคือคลื่นแห่งความตื่นตัวใช้เมื่อเราคิดวิเคราะห์ทำงาน หรือแก้ปัญหาต่างๆ และสุดท้าย คลื่นแกมมาแกมมาเป็นคลื่นที่เร็วที่สุดเชื่อมโยงกับความฉลาดความเข้าใจ และช่วงเวลา อ๋อ นี่ไง เมื่อเราเข้าใจบางสิ่ง แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการฝึกสมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบคลื่นสมองได้ และบางคนสามารถฝึกให้เข้าสู่ภาวะที่คลื่นสมองผสมผสานกัน เพื่อให้เกิดสภาวะ flow ที่ทำให้สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล เทคโนโลยีใหม่อย่าง Brain Computer Interface BCI กำลังพัฒนาวิธีใช้คลื่นสมองควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยพลังของจิตใจ สุดท้ายแล้วคลื่นสมองของคุณคือกุญแจที่ไขไปสู่ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อไหร่ที่สมองของคุณทำงานได้ดีที่สุด